กล่าวสวัสดีชาวเกม Black Clover M กันทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละคร Julius Nova Chrono นั่นเอง เป็นอีกหนึ่งตัวละคร damage ครับที่บอกได้เลยว่าโคตรเก่งไม่แพ้กับทางด้านของตัวละครโนเอล เอ๊ะ ตัวละครตัวนี้นะครับผมมันเก่งยังไงทั้งที่มีในเรื่องแค่ความเร็ว และก็ในเรื่องของการลด speed แต่พอใช้ ulti พอใช้ skill แล้วกลับแรง มันแรงจากอะไรทั้งๆที่มันไม่มีตัวคูณอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนั้นสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกม Black Clover M บน พี ซี ก็สามารถดาวน์โหลดเป็นโปรแกรมจำลอง Android LDPlayer เก้า ได้นะครับ บอกได้เลยว่าลื่นไหลทุกการใช้งาน ลิงก์การตั้งค่าแล้วก็ลิงก์การดาวน์โหลดเนี่ยแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วสามารถไปดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานได้นะครับ และสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆ มีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกกว่าการเติมเองเนี่ยขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับ โดยทางร้านเนี่ยเปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้ว เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund อย่างแน่นอน ลองไปใช้บริการดูนะกับร้านเติมเกม PowerPay ครับ ผมก็ใช้บริการอยู่ประจำนะ โอเค ก็ขอพูดอะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับทางด้านของจูเลียสก่อนที่เราจะไปดูทางด้านของ skill กันนะสำหรับตัวละครจูเลียสเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวละครที่เก่งในเรื่องของการตีบอส เก่งในเรื่องของการ พี วี พี แล้วก็ลง dungeon ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เก่งเทียบเท่าฟาน่า ฟาน่าเนี่ยอาจจะเคลียร์เร็วกว่า แต่สำหรับจูเลียสเนี่ยก็สามารถเคลียร์ได้เร็วพอๆกัน ดังนั้นทุกคนไม่ต้องไปซีเรียสนะว่าอาจจะช้ากว่าฟาน่าแค่ไม่กี่วินาที หรืออาจจะเป็นนาทีก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับผม เพราะตัวละครนี้เนี่ยขอแค่ตีบอสแล้วก็ พี วี พี ได้เนี่ยมันก็เจ๋งโคตรๆแล้ว แล้วก็อีกอย่างสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยมีผลในเรื่องของการลดความเร็วศัตรูแล้วก็เพิ่มความเร็วของตนเองนะครับผม มันก็เหมือนกับว่าเป็นทางด้านของไอ้โลตัสเวอร์ชันอัปเกรดอะอัปเกรดขนาดที่ว่ามันเป็นตัวละคร damage อะทุกคน <laughs> โลตัสที่เราคิดว่ามันเจ๋งแล้วใช่ไหมแต่จูเลียสแม่งเจ๋งกว่าเว้ย และแม่งเป็นตัวละครสาย attack ด้วย โอ้โหมันโคตรสุดอะทุกคนอะทีนี้เดี๋ยวผมไปอธิบายกันดีกว่าว่าเฮ้ยสำหรับตัวละครจูเลียสเนี่ยมันมีอะไรน่าสนใจบ้างครับอ่ะสำหรับ skill นะ โดย skill เนี่ยอาวุธประจำตัวก่อนเลยเอ้ยไม่ใช่อาวุธประจำตัว ขออภัยติดมาจากเกมอื่น เป็นทางด้านของการ์ดประจำตัวครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยแม่งหนังคนละม้วนจริงๆทุกคน ถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะ ไปเปิดหาเถอะ ซึ่งผมบอกเลยว่าตัวละครทุกตัว ผมจะไม่ค่อยได้พูดคำนี้สักเท่าไหร่บอกว่าควรที่จะต้องมีอาวุธ แต่สำหรับจูเลียสเนี่ยแม่งควรที่จะต้องมีจริงๆ เพราะว่าสำหรับ skill ที่สองของเราเนี่ยมันจะมีผลในเรื่องของการเพิ่มความเร็วตัวเองใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีอาวุธประจำตัว มันจะไปลดความเร็วฝ่ายศัตรู มันก็เหมือนแบบว่าเพิ่มความเร็วให้ตัวเองแล้วลดฝ่ายศัตรูอ่ะ โอ้โหขนาดโลตัสที่ถือว่าโกงยังไม่มีผลในเรื่องของการเพิ่มความเร็วของตัวเองเลย แล้วจูเลียสจะไปเหลืออะไรล่ะครับ และทุกคนดูที่การขัดอาวุธนะหน้าขัดสองแล้วก็ขัดสามเนี่ยจะมีการบวกพลังโจมตีทั้งหมดถึง สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สี่ ห้าเนี่ยจะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ขัดหกเนี่ยจะเป็นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน อันนี้สลับได้ไหมอ่ะสลับได้เดี๋ยวผมสลับไปดูอาวุธชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะครับผมจะมีพลังโจมตีทั้งหมดคล้ายๆกันเลยแต่อ่ะโดยอาวุธชิ้นนี้ครับผมจะมีการบวกพลังโจมตี สองเปอร์เซ็นต์ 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 ทั้งหมดเลยนะ ไม่เหมือนกับจูเลียสครับ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างสุดท้ายโอ้โหบอกเลยว่าจูเลียสผมเนี่ยน่าจะเอาให้ถึงขัดหกนั่นแหละเพราะว่ามันจะโดดไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเอาแล้วการ์ดจูเลียสหายไปไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงนะครับผมการ์ดจูเลียสอยู่นี่โดยขอแค่มีการ์ดประจำตัวเนี่ยก็ถือว่าดีเลยครับเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเรื่องของการตีบอสตอนนี้มันมีแค่เศษสารพัดการอัพดาวใช่ไหมในอนาคตครับผมมันจะมีเศษสารพัดที่เอาไว้อัพทางด้านของการ์ดอาวุธด้วยเพราะฉะนั้นแล้วขอแค่มีอาวุธเดี๋ยวเราก็ขัดได้แบบฟรีๆในอนาคตนั่นเองครับแต่อาจจะต้องใช้เวลานานอยู่นะจะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการ์ดทางด้านของตัวละครจูเลียสนะแนะนำว่าให้ใส่ของประจำตัวแหละแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีนะครับผมในเรื่องของการตีบอสใช้เป็นตัวนี้ก็ได้ครับเพิ่มความเสียหายพร้อม buff เนาะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะขั้นต่ำเนาะถ้าเกิดว่าเราขัดเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นแล้วก็จะเป็นการ์ดเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดตัวนี้ก็ใช้ได้เพิ่มความเสียหายที่ทำตรงนี้ต้องขัดหกนะครับผม สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ถือว่าใช้ได้ครับผมการ์ดอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการ์ดยามิเพื่อเก็บ stack ทางด้านของอัตรา critical ก็ได้นะการ์ดตัวนี้ไม่จำเป็นครับไม่แนะนำเพราะว่าพลังโจมตีเนี่ยบวก แปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตัวละครตัวนี้เติบโตเป็นพลังเวทนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไม่จำเป็นเนาะแล้วการ์ดแอตตานะผมเพิ่มความเสียหาย critical อันนี้ก็ใช้ได้นะครับผม status แต่ละอย่างแบบนี้นะครับผมสามารถใช้ได้หมดเลยเนาะสำหรับตัวละครจูเลียสส่วนการ์ดโนเอลนะครับผมอันนี้ไม่แนะนำเลยนะ เพราะว่าตัวละครการ์ดโนเอลตัวโนเอลยังไม่อยากใช้อะทุกคนถ้าเกิดว่าโดนโจมตีมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะให้ barrier ใช่ไหมล่ะกับตัวเองเออมันก็ไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่อะทีนี้เราไปดูทางด้านของ skill กันดีกว่าครับ skill แรกนะเป็นการโจมตีปกติใส่ศัตรูลดความเร็วศัตรูแล้วก็เพิ่มความเร็วให้ตัวเองด้วยนะครับผมโดยลดห้าแล้วก็เพิ่มห้าไม่ได้มีอะไรมากครับผมกับการโจมตีปกติสำหรับ skill ที่สองครับผมอาวุธประจำตัวมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะให้ผลในเรื่องของการหยุดเวลากับศัตรูไปจำนวนสอง turn ผลของการหยุดเวลาก็คือ skill ที่สองเนี่ย cooldown เพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง turn นั่นเองครับผมอ่ะเอาไว้ป่วนศัตรูนะแล้วก็ให้ผลในเรื่องของเพิ่มความเร็วตัวเองเนี่ยเลเวลสามครับเป็นจำนวน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะจะเป็นประมาณนี้ครับก็ถือว่าเกรียนแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้เกรียนกว่านี้คุณควรจะมีอาวุธประจำตัวซึ่งจะให้ผลในเรื่องของถ้าเกิดว่าฝ่ายศัตรูเนี่ยมีทางด้านของการ buff ความเร็วอยู่บนหัวใช่ไหมเรากดเลือกเนี่ยเขาจะสูญเสียความคล่องตัวตรงนั้นออกไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับผมโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ฝ่ายศัตรูทั้งหมดที่เหลือนะครับผมไม่ใช่ตัวละครที่เรากดเลือกนะมันก็จะมีการลดความเร็วนะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับยกเว้นเป้าหมายที่กำหนดนะเพราะว่าเป้าหมายที่กำหนดเนี่ยมันจะให้ผลในเรื่องของ debuff สูญเสียความคล่องตัวที่กำหนดนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะมันจะมีตัวเดียวที่เกิดสถานะตัวนี้แล้วก็ตัวละครที่เหลือเนี่ยก็จะเกิดสถานะลดความเร็วตรงนี้นะครับผมแยกกันอ่ะทีนี้เราไปดูในเรื่องของการ ulti กันดีกว่าสร้างสถานะผิดปกติหรือว่า stun นั่นแหละนะครับผมเป็นเวลาหนึ่ง turn อันนี้ stun แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าเกิดว่าศัตรูไม่ตายก็โดน stun ครับแต่ถ้าเกิดว่าศัตรูตายก็จะให้ผลในเรื่องของ turn พิเศษครับผมทำการเริ่ม turn ทันทีเมื่อสังหารศัตรูเสร็จเรียบร้อยแล้วเออแล้วก็ต่อไปครับผมจะให้ผลในเรื่องของลดความคล่องตัวเนี่ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าเรามีการอัพ skill เนี่ยก็จะมีการบวกห้าบวกห้าใช่ไหม รวมๆแล้วก็คือลด speed ฝ่ายศัตรูเนี่ยไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเป็นยังไงตัวละครนี้โคตรที่จะดีใช่ไหมแล้วก็ต่อไปครับท่าประสานครับหากตนเองมีผลของ buff อยู่จะทำการโจมตีพร้อม buff เพิ่มความเสียหายที่ทำถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมี buff อะไรก็ได้หรือ buff ความเร็วที่ใช้จาก skill ที่สองก็ได้นะครับผมอันนี้ขอแค่มี buff ก็จะโจมตีแรงขึ้นแล้วก็จะให้ผลในเรื่องของลดความคล่องตัวกับศัตรูอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ skill ตัวนี้แรงเนี่ยก็สามารถ up level ตามนี้ได้บอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปประสานตีบอสเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับทักษะตัวนี้แต่ไม่แนะนำให้ใช้ ulti ตัวนี้นะแนะนำให้ใช้แบบไอตัวละครที่ยืนข้างกันอ่ะ ulti ไม่ได้ใช้งานก็สามารถประสานกับจูเลียสได้ครับผมโอเคจะเป็นประมาณนี้สำหรับตัวละครจูเลียสและทีนี้หลายๆคนคงจะคิดในหัวว่าแล้วมันแรงได้ไงวะทั้งๆแต่ละ skill เนี่ยมันไม่มีผลในเรื่องของเพิ่มความเสียหายที่ทำหรือว่าเพิ่ม damage เลยใช่ไหมมีแค่ skill ประสานตรงนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยสักอันทีนี้นะครับผมความลับมันอยู่ที่ตรงนี้ครับนั่นก็คือ skill ติดตัวเพิ่มความเสียหายที่ทำ สามเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวน speed ทุกๆสิบห้าหน่วยอ่ะถ้าเกิดว่าเรามาคำนวณดูมาดู speed ครับ speed ของจูเลียสเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราหารไปด้วยสิบห้าเท่าไหร่ก็เป็นเจ็ดใช่ไหมเจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ดเท่ากับว่าทุก skill ในตอนนี้ของผมเนี่ยมีความเร็วหนึ่งร้อยแปดใช่ไหมมันก็ทำให้จูเลียสเนี่ยเพิ่มความเสียหายที่ทำทุก skill เลยนะครับผมบวกเข้าไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองและนี่ก็คือความลับที่ว่าทำไมจูเลียสถึงแรงทั้งๆที่ไม่มี skill buff ตัวเองและก็อีกอย่างครับด้วยความที่ว่า speed ทุก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการใช้ skill สองมันจะมีการเพิ่มความเร็วให้ตนเองโดยการเพิ่มความเร็วให้ตนเองตรงนี้มันจะทำให้เกิดการคำนวณตรงนี้ครับผมอ่าเพิ่มความเสียหายที่ทำ สามเปอร์เซ็นต์ speed ดังนั้นคุณจะสังเกตเห็นได้เลยว่าหลังจากที่เราเนี่ยมีการใช้ skill ที่สองแล้วการโจมตีปกติหรือว่าการใช้ ulti เนี่ยมันจะแรงขึ้นนั่นเองครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเราใช้ skill สองมันจะมีการ buff ความเร็วให้ตนเองและ buff ความเร็วตรงนี้มันจะเอาไปแปลงใน passive นั่นเองครับผมยังไม่ได้หมดแค่นั้นนะจะมีผลในเรื่องของการรวบรวมเวลาอีกด้วยโดยผลของการรวบรวมเวลาเนี่ยในทุก turn ไม่ว่าจะเป็น turn ศัตรูหรือว่า turn เราเนี่ยมันก็จะมีการรวบรวมเวลาสูงสุดได้ถึงห้าครั้งครับโดยผลของการรวบรวมเวลาเนี่ยมันจะมีการเพิ่มความเสียหายที่ทำด้วย skill พิเศษก็คือ skill ulti นั่นแหละครับผมบวก สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับอ่าจะเป็นประมาณนี้อ่ะสรุปเลยสำหรับ skill ตัวนี้เนี่ยให้ผลอะไรบ้างให้ผลในเรื่องของเพิ่มความเสียหายที่ทำตาม speed ของตัวเองอย่างที่สองให้ผลในเรื่องของการรวบรวมเวลาซึ่งจะทำให้ ulti แรงขึ้นนั่นเองครับโดย passive การปลด แอล อาร์ ผมให้เลยตัวละครณปัจจุบันตอนนี้จูเลียสแม่งโกงที่สุดแล้วแม่งให้โคตรเยอะ โคตรเยอะจริงๆทุกคนอ่ะแล้วทีนี้ถามว่าการอัพ skill อัพ skill ไหนนำบ้างผมแนะนำเลยนะถ้าเกิดว่าคุณจะเอาไป พี วี พี แล้วกดเล่นเองเนี่ยแนะนำตรงนี้เลยครับใช้ ulti ทีเดียวโนเอลแตกครับผมแล้วก็หลังจากแตกแล้วใช่ไหมมันก็จะให้ผลในเรื่องของ turn พิเศษนั่นเองครับทำให้เราได้ลงมืออีกทีใช้ skill ที่สองตามหลังนะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากป้องกันนะผมอัพเป็นทางด้านของ skill สองนำแล้วก็ ulti แล้วก็โจมตีปกติตามเนาะเพราะว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถใช้ ulti ได้ถ้าเกิดว่าเราเป็นทีมป้องกันโดยถ้าเกิดว่าเป็น auto bot ค่อนข้างที่จะโง่ครับมันจะมีการใช้ ulti เนี่ยใส่กับตัวละครที่แบบเป็นแท้งบ้างล่ะเป็นตัวนู้นตัวนี้ซึ่งบอกได้เลยว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะมองข้ามทางด้านของตัวละครโนเอลเนาะ skill ตรงนี้เราเอาไว้ฆ่าโนเอลอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ได้ฆ่าโนเอลมันไปฆ่าแท้งแล้วแท้งก็ไม่ตาย ดังนั้นมันก็ไม่ได้มีประโยชน์นะครับผมใช้ skill สองดีกว่าเนาะจะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับการอัพ skill ซึ่งผมขึ้นให้ดูตามรูปเลยนะทีนี้เราไปดูในเรื่องของอุปกรณ์กันเลยดีกว่าครับโดยการใช้อุปกรณ์เนี่ยผมแนะนำเลยนะให้ทุกคนเนี่ยใช้เป็นทางด้านของการโจมตีที่เป็นรูปดาวอ่ะอย่างแรกเลยนะใช้เป็นสองชิ้นครับผมอย่างที่สองใช้เป็นทางด้านของอัตรา critical หรือว่าคุณจะใช้เป็น crit damage ก็ได้ถ้าเกิดว่าอัตรา critical คุณสูงแล้ว แล้วก็อย่างที่สามให้ทุกคนใช้เป็น set speed ที่ไม่ใช่ดาวนะครับผมมันจะเป็นในส่วนของตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรามีการติดสถานะผิดปกติครับผมจะเพิ่มความเร็วตัวเองเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้ความเสียหายที่ทำเนี่ยอ่าเพิ่มขึ้นอีกมา สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าดีไหมมันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ว่าจูเลียสเนี่ยมันจะได้ลงมือได้ไวขึ้นเนาะดังนั้นก็เอาแบบ speed ให้ทะลุนรกหรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากได้นะผมก็ใส่เป็นทางด้านของ crit rate crit damage ก็ได้อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็คือออฟหลักเนี่ยควรจะเป็น Magic เอ ที เค นะครับผมส่วนออฟรองเนี่ยจะเป็น Magic เอ ที เค crit rate crit damage แล้วก็ เอ ซี ซี นะครับผมป้องกันการโดนบล็อกด้วยอ่ะตรงนี้ก็คือค่า status ที่ดีที่สุดแต่ไม่จำเป็นต้องตามนี้นะทุกคนขอแค่มีสองในสี่อย่างก็ถือว่าโอเคแล้วไม่จำเป็นจะต้องมาหาครับผมเพราะว่าอุปกรณ์ แอล อาร์ เนี่ยมันค่อนข้างหายากเนาะส่วนออฟถ้าจะให้มันตรงเป๊ะอย่างที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นไปค่อนข้างยากนะผมแต่ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้นะ <laughs> เราอาจจะเล่นได้ปีสองปีอาจจะมีก็ได้เออมันอาจจะ drop มาจะเป็นประมาณนี้ครับผมลองเอาแบบว่าไปจัดกันดูเนาะสำหรับทางด้านของจูเลียสทีนี้เราไปดูในเรื่องของการเสริมแกร่งกันดีกว่าโดยการเสริมแกร่งทางด้านของตัวละครจูเลียสบอกได้เลยว่าเป็นผลทุกดาวนะโดยถ้าจะให้เก่งขึ้นมาหน่อยนะผมก็คือสองดาวเลยจูเลียสเนี่ยจะมีการเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งพูดง่ายๆว่ามีตายเกิดนั่นแหละโดยการเกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิตถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็เกิดมาเลือดเกือบครึ่งหลอดแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไปถึงห้าดาวก็คือเกิดขึ้นมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมีร้องกันบ้างล่ะ <laughs> ตัวละครจูเลียสแล้วก็บวกความเร็วให้ด้วยนะผมบวก crit rate แล้วก็บวก Magic เอ ที เค ทุกสิ่งทุกอย่างบอกเลยเลยว่าจูเลียสได้ใช้ครับการอัพดาวควรที่จะไปห้าดาวอย่างแน่นอนสำหรับตัวละครจูเลียสแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ถึงก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวมันก็จะมีทางด้านของไอ้ตาดาวมาแจกเรื่อยๆแล้วก็อัพอัพไปเรื่อยๆโอเคแล้วก็ต่อไปครับเรามาดูกันที่พรสวรรค์กันดีกว่าสำหรับพรสวรรค์ตัวละครจูเลียสครับจะมีการบวกพลังอ้าวแล้วทำไมผมใส่เป็นพลังโจมตีวะเนี่ย <laughs> ต้องใส่เป็นความเสียหายเวทนะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนอ๋อนี่ครับผมหมุนออกมาอ่าเออมันต้องแบบนี้สิเพิ่มพลังโจมตีเวทครับแล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ทำเมื่อทำการโจมตีบอสอันนี้ถ้าเกิดว่าเราตีบอสใส่เป็นประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตีนะครับผมใส่เป็นประมาณนี้ครับผมแต่ยังไงยังไงเนี่ยผมก็แนะนำให้ทุกคนปลดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนื่องจากตัวละครตัวนี้เนี่ยได้ใช้งานอ่ะแล้วก็ฝัง rune เข้าไป rune เนี่ยควรจะเป็นทางด้านของหลังจากปลดช่องครบแล้วนะครับผมก็ใส่ rune ตรงกลางเป็น crit damage หรือว่าจะเป็นพลังเวทก็ได้สามารถใช้ได้หมดเลยนะ crit damage แต่ผมแนะนำเป็น crit damage มากกว่าครับ เอ ซี ซี เนี่ยไม่ต้องการนะไปหาจากออฟรอง artifact เอาทีนี้ต่อไปนะครับผมเรามาดูกันที่ตัวนี้ก็แค่ปลดทั้งหมดครับอยากใช้อะไรก็ได้ตามสถานการณ์เนาะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้ basic basic เลยก็คือเพิ่มพลังป้องกันนี่แหละแต่ละหน่วยแล้วก็เพิ่มพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของตรงนี้ด้วยนะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมเพิ่มความแม่นยำเจาะเกราะแล้วก็ ใส่เป็นทางด้านของโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์ลด cooldown เนื่องจาก cooldown ของจูเลียสเนี่ยมีอยู่ประมาณ สาม turn ถ้าเกิดว่าคุณอยากสแปมก็ใช้เป็นตัวนี้ หรือใช้เป็นตัวอื่นก็ได้ครับผม ส่วนในเรื่องของตรงกลางอันนี้ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยใช้เป็น speed นะครับผม โดยตรงนี้เนี่ยก็บวกแค่หนึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากให้เร็วกว่านี้ต้องไปหาเอานะ ก็พยายามตีให้มันออกกันแล้วกัน ตรงนี้ก็ฝังเป็นทางด้านของ def ครับไม่ได้มีอะไรมากเนาะ เอาล่ะทีนี้นะครับผมมาเรื่องของการจัดทีม PVE PVP กันดีกว่าเนาะ โดยการจัดทีมลง dungeon เนี่ยเราก็ใส่เป็นประมาณนี้นะครับผมเอามาแทนยามิ ส่วนตัว combo พวกนี้ก็ใช้เป็นเหมือนเดิมเลยครับผมเซตแบบนี้อ่าจูเลียสใช้เป็น สอง สอง หนึ่งอ่าโอเคเดี๋ยวเอาเป็นตัวนี้ดีกว่าอ่าเน้นสองเป็นหลักครับผม แล้วก็ชามี่ฮิลอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับตัวละครจูเลียสอยากจัดแบบไหนก็จัดนะอยากถ้าเกิดว่าคุณไม่มีคุณลุงโลตัสก็ใช้เป็นโกดก็ได้หรือใช้เป็นตัวละครอื่นก็ได้ แต่ที่จริงไม่มีคุณลุงโลตัสขอแค่มี heal กับตัวแท้งเนี่ยก็จะสามารถจบ dungeon ได้แล้วนะครับผมขอแค่ heal เนี่ยแรงพอ ส่วนในเรื่องของการตีบอสอ่ะถ้าเกิดว่ามีบอสสีอะไรนะสีเขียวใช่ไหมบอสสีเขียวหรือเปล่าวะที่สีฟ้าชนะไม่ใช่บอสสีแดงนะครับผมอ่ะคุณก็จะใส่เป็นทางด้านของตัวนี้หนึ่งตัวอ่ะจูเลียสเสร็จก็ไปใส่เป็นอ่าตัวนี้ก็ได้นะครับผมอ่ะโกดนะครับผมเอาไว้ buff แล้วก็คุณลุงโลตัสนะครับผมเอาไว้แปะสถานะแต่จริงๆไม่ได้ดีอะไรมากนะจากนั้นก็ใส่เป็นทางด้านของตัว heal ถ้าเกิดว่าคุณยืนไม่ไหวอ่ะจะเป็นประมาณนี้ครับและนี่ก็คือทีมสีฟ้าเอาไว้แบบว่าลง dungeon เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครพอยืนได้หน่อยนะครับผมสล็อตว่างนะตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครตีบอสอีกตัวหนึ่งที่ดีเหมือนกันเอามาแทนทางด้านของไอ้ตัวนี้นะครับผมโลตัสจะดีมากๆเลยหรืออาจจะเป็นตัวละครทางด้านของชาร์ลอตก็ได้นะครับผมชาร์ลอตก็ใช้เป็นทางด้านของ skill ประสานนะครับผมอ่ะอันนี้ถ้าใช้เป็น skill ประสานผมแนะนำว่าปุ๊บแล้วก็ชามี่ฮิลอ่ะชาร์ลอตนะครับผมใช้ ulti แล้วก็แปะตรงนี้อ่ะปุ๊บจูเลียสก็ใช้ skill สองก่อน buff ตัวเองก่อนใช้ ulti นะครับผมจะเป็นประมาณนี้ครับบอกเลยว่าตีบอสแรงอย่างแน่นอนสำหรับตัวละครตัวนี้จูเลียสนั่นเองครับผมอ่ะแล้วทีนี้เอาล่ะต่อไปเรามาฝั่งทางด้านของ พี วี พี กันบ้างครับโดยสำหรับทีม พี วี พี นะเซตโจมตีเราจะใช้เป็นอะไรก็ได้แบบนี้อ่ะทีม basic basic หลักๆเลยอันนี้เป็นทีมทางด้านของสายป้องกันนะครับผมอาจจะโดนจบไวแต่ก็ไม่เป็นไรอ่ะเอาเป็นประมาณนี้ครับผมถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะได้ในเรื่องเอ้ยไม่ใช่ดิชามี่โอเค <laughs> ผิดตัวผิดตัวอ่ะจะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้ก็ถือว่าดีเหมือนกันแล้วก็เซต skill เนี่ยก็ใช้เป็นเอ่อแนะนำให้เล่นเองดีกว่านะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเป็นทีมโจมตีครับเนื่องจากจูเลียสเนี่ยกลัวมันโจมตีมั่วดังนั้นไม่แนะนำให้ set skill ครับจะเป็นประมาณนี้หรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นเป็นเซตความเร็วอ่าเซตความเร็วก็จะเป็นทางด้านของตัวละครวาทอสทางด้านของฟินลาวเนี่ย buff ทางด้านของความเร็วอีกก็จะทำให้จูเลียสเนี่ยได้ตีเร็วขึ้นนะจากนั้นก็ใช้เป็นทางด้านของโนเอลก็ได้นะครับผมโนเอลแบบนี้อ่าแล้วก็เป็นสายที่แบบว่าปิดไวๆอ่ะทุกคนปึ๊บอันนี้ใช้เป็นเร่งความเร็วอันนี้ใช้ดูดปึ๊บแล้วก็ใช้โจมตีเปิดโล่อ่ะ เน้นเป็น skill นี้เลยครับผมบอกได้เลยว่าแรงสะใจอย่างแน่นอนอ่ะ skill สองเป็นสายเปิดก่อนแล้วก็ตุ้มแตกทีเดียวอันนี้คือเป็นทีมที่จบไวนะหรือถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากได้แบบเร็วแบบสุดขั้วกว่านี้ก็ใส่ไปในด้านของอ่าแวนจันก็ได้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะและนี่ก็คือทีมโจมตีทีมโจมตีเราจะจัดแบบไหนก็ได้นั่นแหละแต่ทีมป้องกันอ่ะเรามาดูทีมป้องกันกันมั่งสำหรับทีมป้องกันเนี่ยผมใช้เป็นประมาณนี้นะครับผมแต่ถามว่าดีที่สุดหรือยังยังไม่ดีที่สุดนะผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยใส่เป็นทางด้านของแวนจันครับเพราะแวนจันเนี่ยมันจะช่วยทำให้ลด damage นะเวลาพวกประเภทที่ว่าเขาใช้ทีมเขียวอ่ะจบไวๆ ulti มาทักษะประสานฤทธิ์กับไลอาเนี่ยมันจะทำให้พวกเราเนี่ยไม่แตกครับผมดังนั้นก็แนะนำเป็นทางด้านของตัวละครจูเลียสมากกว่าเพราะตัวละครจูเลียสเนี่ยเป็นตัวละครที่มีความเร็วอยู่แล้วเนาะและ turn ของเขาเนี่ยมันแข็งอย่างมากเลยอ่ะส่วนการจัดเซต skill นะครับผมควรที่จะใช้ skill สองก่อนนะอันนี้ปรับเป็น skill สองโอเคปรับเป็น skill สองผมจะใช้ทีมประมาณนี้ก็แล้วกันวิธีการกันบ้านส่วนใหญ่ไม่มีใครซีเรียสเรื่องทีมป้องกันหรอกเพราะว่าก็อยากให้ทุกคน <coughs> ก็อยากให้คนอื่นเนี่ยมาตีเราใช่ไหมเราจะได้ไปสวนคืนเพราะว่ามันจะได้คะแนนที่เยอะกว่านั่นเองครับคุณก็จะเห็นได้เลยว่า top บางคนเนี่ยเริ่มใส่ตัวละครแค่ตัวเดียวแล้วอะไรอย่างนี้มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่าครับปึ๊บโดยตัวละครตัวนี้พวกเขาเนี่ยก็มีดาวเยอะอยู่นะคุณก็จะเห็นเลยว่าพลังสูงกว่าผมนิดหน่อยมาดูกันครับเปิด turn มาปึ๊บอ่าโลตัสได้เปิดก่อนอุ้ยเขาเร็วมากเลยอะเร็วมากแบบนี้เจอไปดิแบบนี้อะไม่ได้ใส่ทางด้านของรถไอใส่อันนั้นมา เฮ้ยเขาเร็วจังอะโอ้โหไม่รอดว่ะทุกคน อันนี้ไม่รอดจริง ไอจูเลียสเขาน่าจะใส่ทางด้านของเซตความเร็วมาโคตรที่จะเร็วขนาดโลตัสลดความเร็วไปแล้วนะ <laughs> ยังไม่รอดเอาไงดีวะเนี่ยเอ่อรวบรวมเวลาก่อนแล้วกันนะครับผมอ่ะเอาเอา speed ไอ้นี่ออกก่อนปึ๊บโอเคสวยจากนั้นก็ใช้เป็นในการเปิดโลกก่อนแล้วกันปึ๊บเฮ้ยนกอะไรมันมาร้องเนี่ย <laughs> โอเคมาร์ทก็ใส่ไปปึ๊บพลิกได้ปะ น่าจะพลิกได้นะ โอเค เกือบไม่รอดโอ้โหแม่งยังมีฮิวโอ้โหฮิวแรงจัด <laughs> ฮิวแรงจัดโนเอลมาบึ้มเข้าไปอืมสวนกลับสวย อ่าจากนั้นก็เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยแบบนี้เรียบร้อยแตกหนึ่งแล้วก็จูเลียสโจมตีปกติไปโอ้โหไม่ตายว่ะแล้วก็ลดความเร็วไปก่อนเออนั่นแหละ จูเลียสเขาถึกมากเลยนะอ่ะโนเอลเบิร์ด ตูม อืมกลายเป็นโกโก้คันยังอีก <laughs> ยังอีกเหรอวะอ่าตันมันก่อนอึ๊บเพราะว่ามันยังมีเกิดใช่ไหมรู้สึกว่ายังไม่ตายนะเนี่ยอืม แล้วโดนใครเอ้ยนั่นไงเห็นไหมผมบอกแล้วว่า ulti จูเลียสเป็นอะไร ulti ที่แบบโง่มากนะถ้าเกิดว่ากันบ้านนะ <laughs> ulti ถ้าเกิดว่ามัน ulti ใส่โนเอลผมป่านนี้โนเอลไปต่างโลกก็เนี่ยแต่มันไม่ ulti เดี๋ยวอย่างที่ผมบอกครับว่าเราเนี่ยควรที่ใช้ skill สองดีกว่าครับผม ulti ของจูเลียสนี่ ไม่ได้เรื่องนะตีแต่แท้งเลยอ่ะอืมตายครับผมโอเคก็คงจะเห็นแล้วเนาะว่าทำไมผมถึงแบบว่า <laughs> ไม่ให้ใช้ skill ทางด้านของ ulti เมื่อเริ่ม turn ครับอ่าถ้าเกิดว่าเป็นทีมป้องกัน แล้วก็ปึ๊บโอเคแล้วก็ต่อไปยิงเรียบร้อยจบนะครับผมจบจบแบบเนี้ยเว้ยแต่เขาถึกมากเลยอ่ะไอตัวนี้ลาเดสเขาอ่ะอ่ะผลักไปอีกอ่ะ <laughs> ดูดิยังไม่ได้เข้า turn อ่ะทุกคน <laughs> บอกได้เลยว่าโคตรสุดอะตัวละครตัวเนี้ยเดี๋ยวเราไปต่ออีกสักหนึ่งตัวละครแล้วกันอ่าเดี๋ยวขอพลังเยอะๆก็แล้วกันรีจนกว่าอันนี้กากโอเค อ่านี่นี่นี่น่าสนใจโอ้โหมีโนเอลแต่ดาวเขาน้อยอ่ะไม่อยากแกล้งเลย <laughs> ขอรีหาแล้วกันพลังเขาเยอะนะแต่แบบดาวน้อยอ่ะไม่ค่อยมีเลยอ่ะทุกคนแล้วทำไมผมตกอันดับมาขนาดนี้วะเนี่ย ไม่มีใครตีด้วยอ๋อเขาน่าจะใช้ทางด้านของไอ ไอการ์ดตัวนี้พาร์ทใช่ไหมเออแต่พาร์ทผมดองไว้เอาไว้ดีกว่ารอบนี้เขาพากันใช้เยอะโอเคเอาเป็นทีมนี้ก็แล้วกันนะผมน่าสนใจแบบสุดๆเลยโนเอลก็โนเอลนะครับผมเอาไว้ฆ่าโนเอลล้วนๆเลยถ้าเกิดว่าบอทฉลาดกว่านี้เนี่ย ulti แล้วมันฆ่าโนเอลได้ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรดีนะแต่มันฆ่าไม่ได้อะมา ลดความเร็วสักหน่อย อึ๊บลดไหม ล้าง debuff ด้วยโอเคล้าง debuff ออกครับผมจังหวะนี้ จูเลียส ulti ไปปึ๊บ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 ตู้มเข้าไป แปดหมื่น เรียบร้อยแตกไปหนึ่ง อ่าแล้วใครมีความเร็วมาร์ทมีความเร็วเหรอมาร์ทมีความเร็วหรือไงนี่ อุ้ยเกือบตายแล้วเกือบตาย อ่ะ เฮ้ยเอาไงดีเปิดโล่ดีกว่านะครับผมเปิดโล่เพื่อความชัวร์ เอาใส่ใครวะเนี่ย โนเอลนี่แหละไป ฮึบ มา ประสานอันนี้ auto ได้แล้วมั้งใช่ปะ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วฝั่งนู้นก็เกิดไม่ได้ เหลือแค่ยามิเดี๋ยวยามิก็ตายแล้วก็แทงสองโอเค auto เลยนะครับผมน่าจะจบแล้วแหละ <laughs> ไม่ได้มีอะไรมาก เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่จบเลยก็แล้วกันนะผมมันไม่มีอะไรแล้วอ่ะทุกคนยังไงก็ชนะดูทรงโอเคชนะเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็บอกแล้วว่า <laughs> มันมันไม่น่ารอดหรอกโดนไปขนาดนั้นแล้วมาเดี๋ยวขออีกหนึ่งตัวนะครับผมก่อนปิดคลิปขอแบบพลังเยอะๆได้ไหมจักรพรรดิเวทมนต์ก็ดาวน้อยอีก <laughs> ถึงพลังเยอะยังไงก็แพ้ดูทรงแล้วเออต้องแบบนี้นะครับผมอ่าสูสีกันอยู่มา ถ้าเราเล่นเองเนี่ยมีโอกาสชนะสูงอยู่แล้ว มาดูกันครับรอบนี้เนี่ยเขามีจูเลียสเนี่ยแหละทีมป้องกันที่ผมแนะนำครับผมอ่ะ จูเลียสยังไงเพิ่มป้องกันเข้าไปอ่า เพิ่มป้องกันขนาดนี้ดูว่าเขาจะรอดไหมอุ้ยจูเลียสเขาเร็วมากเลยอ่ะเขาน่าจะใส่ set speed มานะเนี่ย แต่เราไม่หวั่นครับผมลด speed ไปก่อนปึ๊บโอเค อือหือโดนโนเอลสวนมาจูเลียสเขาได้เริ่มไหมเนี่ย เริ่มโอ้โห ไวสัสๆเลยอ่ะจูเลียสเขาอ่ะ นี่เดี๋ยวโชว์เลยปึ๊บปึ๊บ ตุ้มโอ้โหไม่ตายว่ะทุกคนดังนั้นเราก็ปึ๊บปล่อยไปเลยเห็นไหมทุกคนการที่มีทางด้านของไอ อะไรนะแวนเจนนะครับผมมันดีขนาดไหน <laughs> ถ้าเกิดว่ามีแวนเจนก็จะประมาณนี้แหละมันช่วย buff เกราะในช่วงต้น turn ตัวละครของเขาเนี่ย turn มันแข็งอยู่แล้วยังไงก็ได้ buff เกราะครับผมก่อนที่ฝ่ายศัตรูเนี่ยจะทำ damage ใส่เราเออนะผมตันเห็นไหมตันแทงอีกแล้วผมบอกแล้วว่า ulti จูเลียสเนี่ย <laughs> ไม่อยากจะพูดเลยมันโง่จริงทุกคน <laughs> โอเคแล้วก็เปิดโล่ไป อ่าถือว่าสูสีอยู่นะครับผมเห็นไหมแข็งมากนะถ้าเกิดว่าเรามีทางด้านของไอ จูเลียมเอ้ยไม่ใช่ดิแวนแจนนะครับผมแวนแจนคู่จูเลียมเนี่ยเรียบร้อยแตกหนึ่งโอเคจบแล้วเอาล่ะสำหรับไกด์จูเลียสเนี่ยก็เป็นประมาณนี้ทุกคนคงจะได้เห็นข้อผิดพลาดของจูเลียสเนาะถ้าเกิดว่าเป็นทีมที่ auto เนี่ยคุณจะเห็นได้เลยว่าจูเลียสเนี่ยมีการใช้ ulti กับตัวละครตัวแท้งเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องการบ้านเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างแย่พอสมควรนะเพราะฉะนั้นแล้วคุณควรที่จะมี skill ที่สองที่แรงแบบว่าคุณสามารถแบบเปิดตุ้มทีเดียวตายทั้งทีมได้ก็นั่นแหละเรื่องของการกันบ้านเนี่ยจูเลียสก็ค่อนข้างอ่อนอยู่พอตัวครับผมส่วนในเรื่องของการตีบอสอันนี้เก่งอยู่แล้วครับผม <laughs> ลด turn บอสแล้วก็โจมตีเดี๋ยว raid บอสเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะมาในเดือนมกราคมนะครับผมตามที่ประกาศไว้เนาะเดี๋ยว raid บอสก็กลับมาอีกแล้วเราก็ไปล่าของรางวัลได้ครับเอาตัวละครจูเลียส <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็นวันปีใหม่ด้วยถ้าเกิดว่าใครเดินทางก็ขอให้เดินทางแบบปลอดภัยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way but fuck you bitch ว่าเคยฟังกูไปสักทีไอ้สักกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงพวก